สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีด ชุดมีดพกนะครับ วันนี้ เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็กซับเก้านะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน อบคืนไฟสองชั่วโมงนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นมีดพกมีดแคมนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ห้ามิล ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นะครับ ด้ามยาว สี่จุดห้า นะครับ เป็นไม้พยุงดำแดงนะครับ เล่มที่สองนะครับ เป็นแคมเล็กเหมือนกันนะครับ สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ สันห้ามิล ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ ด้ามพยุงดำแดงนะครับ เล่มที่สามนะครับ ตัวนี้เป็นมีดปลายแหลมนะครับ มีดเรากระดูกเป็นมีดโค้งนะครับ ตัวนี้เป็นใบ ห้าจุดเก้า นะครับ สันห้ามิล ด้าม ห้าจุดสาม นะครับ ใบกว้างสุด หนึ่งจุดสี่ นะครับ มีอยู่สองเล่มนะครับ ชุดสี่สี่เล่มนี้ขายเปิดที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับ ชุดนี้ ชุดสี่เล่มนี้นะครับ ชุดที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแคม ห้าจุดแปด นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ สันอยู่ที่สี่มิลนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงดำนะครับ เปิดท้ายนะครับ เล่มที่สองครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับ สันสี่มิลนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ชุดนี้เปิดขายที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ สำหรับมีดแคมตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ชุดนี้เปิดขายที่ห้าร้อยนะครับ ชุดนี้เปิดขายที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับ มีบริการปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับ ท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ